เดินกัน รอบแปลงแล้วนะครับ ดูต้นนี้นะครับสวยไหมครับ ทลายที่แทงออกมา สุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับในการทำปาล์มน้ำมันถ้าเราใส่ปุ๋ย ให้ ถูกสูตรนะครับการจัดการหกข้อนะครับ ในปาล์มน้ำมันเนี่ยข้อแรกก็คือสายพันธุ์นะครับต้องไม่ปลอม สองดินเป็นประเภทไหนนะครับ เราต้องรู้ว่าดินไหน เหมาะกับปุ๋ยแบบไหนนะครับข้อที่สามก็คือปุ๋ยที่เราใช้นะครับเราก็ต้อง ให้ตรงนะครับกับความต้องการของปาล์ม ถ้าปาล์มคอยังลีบอยู่นะครับเราก็ต้อง ใส่ตัวบำรุงต้นก่อนบำรุง ให้ให้ต้นสมบูรณ์ก่อนนะครับ ก็ จะช่วยให้ปาล์มเนี่ยแทงทลายได้ดี นะครับข้อที่สี่ก็คือการจัดการนะครับในสวนแล้วก็มีหัวข้อการจัดการ ข้อที่ห้าก็คือน้ำข้อที่หกแสงแดด สองข้อนี้เราคุมปัจจัยไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยน่าสงสารปาล์มมากๆเลยนะครับปาล์มขาดน้ำแต่ก็เราใส่แมกนีเซียมไว้เนี่ย พอนะครับเรา เราใส่แมกนีเซียมไว้พอ ก็ทำให้ความเขียวของเขาเนี่ย ยังคงอยู่นะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นหมากนะครับที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเป็นต้นหมากนะครับ แต่ดูนะครับว่า แต่ละต้น นะครับแต่ละต้นเนี่ย ก็ออกทลายมาให้เราเนี่ย พอได้อยู่นะครับ นะดูใบข้างหลังนะครับ จะเงานะครับเขียวเงา เพราะว่าไม่ได้ขาดแมกนีเซียม เอาครับมาดูต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดทลาย นะครับ ออกเยอะมากเลย ครับ สามารถเดินดูได้ทุกต้นนะครับ หลานๆกำลังตัดปาล์มอยู่ เอามาดูต้นนี้นะครับ อีกต้นหนึ่ง สภาพใบตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ ต้นนี้ดูนะครับ เราก็ทำตามหลัก วิชาการนะครับการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ นะครับว่าปาล์มขาดตัวไหนเราก็ใส่ตัวนั้นนะครับ แต่ของผมจะใช้สูตร บำรุงต้นกับบำรุงทลายเนี่ยแยกกัน นะครับบำรุงต้นกับบำรุงทลายแยกกันแล้วก็ใช้สูตรที่ เหมาะกับดินทรายแล้วก็ผมก็จะปูทางใบนะครับ เนี่ย ช่วงที่แต่งทางผมก็จะปูทางใบ ครับ สวยไหมครับ อ๋อ ไปดูอีกต้นหนึ่ง มันดก ดกมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ก็สวย ครับ ก็ชมสวนไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ ก็จะมาฝากในช่อง YouTube นะครับ Agri Channel ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะเอาผลงานมาอัปเดตในช่องของเรา อันนี้เป็นริมเขตแดนนะครับ อ๋อดูนะครับ ทลายที่ตัดได้ ดูสิ ที่มันหกทลายมาเนี่ย เต็มหมดเลยนะครับ เต็มหมดเลย วันนี้พาชมสวนนะครับ นี้ปาล์มที่ผมปลูกไว้ ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ถ้าเราดูแลดีๆนะครับ เอามาดูต้นนี้อีกนะครับ เราต้องลอดใต้ท้อง ใต้ทางนะครับ ดูนะครับที่มันออกมา ต้นนี้ออกน้อยนะครับแต่เริ่มเริ่มแทงทลายออกมาด้วยนะครับ มันก็มีเหมือนกันครับต้นที่มันออกทลายมาน้อย แต่ก็เริ่มเริ่มแทงทลายออกมานะครับ ให้ดูนะครับว่า ถ้าดอกผู้ใหญ่ลักษณะแบบนี้เนี่ย ต่อไปทลายมันก็จะออกมาใหญ่มาก ตอนนี้ได้กี่ลาย สามทลายนะครับต้นนี้ <laughs> ต้นนี้ที่ออกมานะครับสามทลายนนตั้งอยู่ อันนี้เป็นพันธุ์สุราษฎร์สอง ตามไปดู